ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมโบ๊ทนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map 2012 EGG HUNT ซึ่งมันเป็น badge นะครับ ไม่ใช่ของฟรีนะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับ ก็เรามาเริ่มอันแรกเลยเนาะ อันแรกมีชื่อว่า ผมพูดเป็นไทยเลยนะ ไข่น้ำตาลไข่นะครับ หรือว่า Crossroad Egg นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่า Crossroad Egg หรือเปล่านะ แต่ว่ามันแปลไทยอย่างนี้เนาะ ผมก็เลยแปลไทยอย่างนี้เลย ก่อนอื่นเลยให้ ท่านผู้ชมนะฮะ ตามหาทั่วทุก map เพราะว่าของตัวไข่ น้ำตาลไข่น่ะ มันนั้น random เกิดนะครับ มันไม่ได้เกิดแบบทั่ว มันไม่ได้เกิดแบบเฉพาะจุดเดียวนะ เพราะว่ามันเกิดทั่วทุกที่นะครับ อย่างในตัวคลิปเนี่ยมันเกิดในทะเลเนาะ มันไม่ใช่ทะเลดิ มันในคลองนะฮะ ก็ตัวผมก็จะเก็บในคลองนะ นี่เก็บไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ได้มาแล้วนะ ไข่ น้ำตาลไข่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไข่ที่2กัน ไข่อันที่2นะครับ เป็นไข่ดาวตกนั่นเองเนาะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็มันจะแรนดอมเกิดเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีหลายอันด้วยนะ เนี่ย เรียบร้อยผมเก็บมาแล้วนะครับ ไข่อันต่อมา ไม่ใช่อันนี้นะ เพราะว่าอันนี้ผมเก็บไม่ได้นะครับ ก็ไข่ที่ผมจะสอนเนี่ยจะเป็นไข่ที่มีชื่อว่า ไข่ ไฮ โปรทีฟนะฮะ ไข่ไฮโปรทีฟนั่นเอง ซึ่งมันจะเด้งเนี่ย มันจะเด้งไปเด้งมาเนี่ย ซึ่งวิธีการรับก็คือให้มันเด้งเข้าตัวเราให้ได้เนาะ ก็ทำไงก็ได้ให้มันเด้งเข้าตัวเราได้นะ แต่ว่าในนี้อาจจะใช้เวลานานในการจับหน่อย เพราะว่ามันหายากเนาะ แล้วก็ผม ไม่มีแบตขึ้นนะ เพราะว่าผมรับไปแล้วเรียบร้อยนะ นี่เรียบร้อย ก็ได้แล้วนะฮะ ไข่อันต่อมาจะเป็นไข่ เวลาเนาะ ซึ่งเราต้องรอให้ เวลานั้นระเบิดเนาะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงแถว ตรงจุดที่ว่ามันมีเสาสีดำๆนะฮะ ก็ เราต้องอยู่ตรงเนี้ยนานๆนะ คือจนกว่า มันจะรีเซ็ตใหม่นะ แล้วมันก็จะระเบิดเนาะ หลังจากนั้นเราจะเก็บนะครับ โอเค ไข่อันต่อมา อันนี้ก็ไม่น่าใช่ไข่ที่ผมจะสอนนะ เพราะว่าผมก็เก็บไม่ได้ มันหายไปแล้วเรียบร้อย ไม่มี โอเค ไข่อันต่อมานะครับ ก็ มีชื่อว่า ถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ผมเอามาพากนะ ก็เลยไม่รู้ว่าคลิปผมสอนเอาไข่อะไรไป ถ้าจะไม่ผิดไข่นี้จะเป็นไข่ลาวานะ หรือว่าอ๋อ ไข่แดงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องชื่อไข่แดงทั้งที่รูปมันเป็นผลึกคริสตัลเนาะ ก็เราก็ต้องเข้าถ้ำตรงนี้มานะ แล้วก็รอให้ลาวามันหายก่อนนะครับ เราถึงจะ เดินลงไปได้นะ ถ้าเกิดเราโดนลาวาเราตายนะครับ แต่ว่าในคลิปลาวามันเหลี่ยมผมนะ ผมเลยโดนลาวา ก็อาจจะใช้เวลานานในการรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอไข่แดงแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เราเข้าไปเก็บเลยนะฮะ ไม่มีแบชขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเก็บไปแล้วนะ โอเค เราไปดูไข่อันต่อไปกัน ไข่อันต่อไปนะครับ มีชื่อว่า อันนี้ผมไม่รู้ไข่มันชื่อว่าอะไร ไข่ตุ๋น ใช่ ไข่ตุ๋นนะครับ ก็รับง่ายๆเลย เนาะ ไข่อันต่อมาอยู่ข้างๆผมนะครับ มีชื่อว่า ไข่เจียวนะครับ ซึ่งมันแปลไทยก็อย่างนี้เลยเนาะ ซึ่งวิธีการรับก็คือเราต้องหาไข่เจียวที่เป็นต้นฉบับแท้ๆนะ และให้เราเข้าไปเก็บนะครับ มันก็จะหายตัวแล้วเราก็จะได้แบชนั่นเองเนาะ ก็เนี่ยเหยียบเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แบชหายตัวนะ แต่ว่าผมรับไปแล้วเหมือนเดิม ไข่อันต่อมานะครับ คือ ไข่ตัว ไข่สูงของเอียรี่นะ ซึ่ง ตอนแรกผมกะว่าจะทำไข่อุกกาบาตนะ แต่ว่ามันรับยากผมก็เลยไปทำ ไข่สูงของเอียรี่นะ เอาไปไว้ไข่พวกนี้ทำ part 2ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ทำใน part 2เนาะ อันนี้ part แรกนะ ทำเป็นแต่ละ part เนาะ ก็ตัวไข่มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เนี่ยเหมือนผมจะเจอแล้วนะ โอเคเรียบร้อย ได้ไข่ สูงของเอียรี่แล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เราไปดูไข่อันต่อไปกันเลย เป็นไข่อันสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็ไข่อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไข่ที่มีชื่อว่า ไข่คอมโบของ โทโรโรนั่นเอง ซึ่งวิธีการรับก็ให้เราหาไข่ตัวนี้ซึ่งมันเกิดได้ทุกอันนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่โค้ด 707 นะครับ ซึ่งผมจะทำการใส่ขึ้นตรงหน้าจอนี้นะ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่แล้วเราก็จะได้ไข่คอมโบมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็วิธีการรับไข่ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับ บาย